แม้ว่าจะเป็นกลางฤดูร้อนและแล้ง ใบไม้ที่เหลือติดกิ่งอยู่หลอมแหลม ทำท่าว่าจะสลัดตัวลงให้หมดทั้งต้น ทำให้ผืนดินที่แห้งผาก ถูกแดดเผาได้ถนัดยิ่งขึ้น แต่ดงเย็นในขณะนั้นก็ยังเย็นเยือกจับหัวใจ ของผู้ที่ล่วงล้ำเข้าไปในดง ไม่มีใครอยากเข้าไปในดงเย็นอีกแล้ว ชาวบ้านดงเย็น ซึ่งเคยถือว่า ดงนั้นเป็นมรดกอันชอบธรรมของปู่ย่าตายาย มองดูมันด้วยสายตาที่แสดงความหวาดกลัว และคนกับความผิดหวัง ดงเย็นเคยเป็นดงสารพัดนึก หน้าแหลง ควายซึ่งว่างงานเคยเล่ร่อน อาศัยผักหญ้าบนผืนดงกิน โดยเจ้าของไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะอดตาย พอขึ้นฤดูฝน เจ้าของควายก็จะออกติดตามควายของตนเข้าไปในความเย็นของดง ขากลับ จะไม่มีแต่ควายเท่านั้น ยังมีหน่อไม้ เห็ด พืชพันธุ์ธัญญาหารอื่นๆ อันเป็นผลิตผลธรรมชาติอันเหลือเฟือของดงเย็น ติดมือออกมาด้วย เครื่องหมายในครัวเรือนของคนดงเย็น นับแต่ด้ามมีด ตอก ขึ้นไปจนกระทั่งถึงเสาเรือน ล้วนมาจากต้นไม้ในดงเย็นทั้งสิ้น และป่าฉาวัดดงเย็น ก็อยู่ที่ชายดงนั่นเอง สำหรับชาวดงเย็นหลายสิบ หรืออาจจะหลายร้อยคน ดงเย็นเป็นถังที่เกิด ที่เติบใหญ่ และที่ตาย แต่บัดนี้ ดงเย็น ไม่เหมือนแต่ก่อน นับตั้งแต่คนดงเย็นจำนวนหนึ่ง ถูกนายกองศิลป์ลวงให้เข้าป่า และกลายเป็นทหารป่า ความเย็นของดงเย็นก็ผันแปรไป มันไม่ล่มเย็นชวนพำนักพักพิงอย่างแต่ก่อน แต่มันเย็นเยียบเหมือนความเย็นที่เกิดจากพิษไข้ป่า ไม่มีเจ้าของควายคนไหนปล่อยควายของตนให้เข้าไปหากินในดงเย็นต่อไปอีก ต้นไม้ หน่อไม้ เห็ด และพืชพันธุ์ธัญญาหารตามธรรมชาติในดงเย็น เกิดแล้วก็แก่ หรือล่วงโรยไป โดยไม่มีใครแตะต้อง มีแต่ป่าช้าชายดงเท่านั้นที่ชาวดงเย็นยังไปอยู่ เพื่อฝังศพญาติมิตร หลังจากที่ตำรวจพลล่ม ซุ่มยิงทหารป่าตายไปหลายศพ เมื่อสองสามเดือนก่อน ดงเย็นก็ยิ่งเงียบสงัด และน่ากลัวยิ่งขึ้น ชาวดงเย็นไม่แน่ใจว่า ในดงจะยังมีชุดปฏิบัติการพิเศษของทางราชการซุ่มซ่อนอยู่อีกหรือไม่ และถ้ามี ตำรวจพลล่ม จะรู้หรือเข้าใจความแตกต่าง ระหว่างชาวดงเย็นผู้บริสุทธิ์ กับชาวดงเย็นที่กลายเป็นทหารป่าหรือไม่ ในขณะเดียวกันก็มีข่าวลือ ซึ่งออกจะสมเหตุสมผล ว่าทหารป่า หรือกองกำลังติดอาวุธของประชาชน กำลังข้างแขน ที่พวกของตนเสียท่า ถูกตำรวจพลล่มสังหารเสียทั้งหมู่ และกำลังสืบสวนอยู่อย่างขมักเขม้น ว่าชาวดงเย็นคนใด เป็นผู้ส่งข่าวความเคลื่อนไหวของตนให้แก่ตำรวจ เพื่อจะได้ลงโทษ ชาวดงเย็นผู้นั้นเสีย ฐานร่วมมือกับรัฐบาล ในภาวะเช่นนั้น ชาวดงเย็นเห็นว่า ยิ่งห่างดงเท่าใด ยิ่งดีเท่านั้น หมู่บ้านดงเย็นเองก็เปลี่ยนแปลง นับตั้งแต่ตำรวจมาจับเอาท้าวบุญ สมุนคนสำคัญของนายกองศิลป์กับพวกอีกเกือบสิบคนไป เมื่อกลางฤดูฝนปีโหนน บ้านดงเย็นก็เริ่มมีอาคันตุกะหน้าแปลกๆและใหม่ๆ ผลัดกันเข้ามาเยือนอยู่ไม่ขาดสาย ข้าราชการฝ่ายต่างๆของจังหวัด สักปีหนึ่งจะโผล่มาให้เห็นหน้าสักครั้งหนึ่งก็แสนจะยากนั้น บัดนี้เข้าออกบ้านดงเย็น เล่ากับว่า บ้านดงเย็นอยู่ในเขตเทศบาลเมือง แต่คนดงเย็นก็ไม่เว้นที่จะสังเกตเห็น ว่าข้าราชการเหล่านั้น มาและไปด้วยความระมัดระวัง ที่เกือบจะกลายเป็นความหวาดระแวง ทุกคนมีอาวุธ ไม่สั้นก็ยาว และไม่มีเลยสักครั้งเดียวที่จะมาในรถยนต์เพียงคันเดียว อย่างน้อยต้องสอง ผู้ที่ทำความตื่นเต้นที่สุดในเวลามาเยือนได้แก่ ผู้ว่าราชการจังหวัด และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งฝ่ายพลเรือนและฝ่ายทหาร กับฝรั่ง ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัด มักจะเป็นผู้พามา ที่ตื่นเต้นที่สุดก็เพราะว่า ผู้ว่าราชการจังหวัด มักจะเดินทางไปบ้านดงเย็นโดยเฮลิคอปเตอร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่เครื่องบินชนิดนั้นไปลงในบ้านดงเย็น นอกจากเฮลิคอปเตอร์แล้ว ชาวดงเย็น ยังได้เห็นอะไรอะไรอีกหลายอย่างเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เช่น บ่อน้ำ ชนิดที่ไม่ต้องใช้ไม้ไผ่ทั้งลำ เกี่ยวหูคลุหย่อนลงไปตักน้ำเป็นต้น หลังจากการเยี่ยมเยียนของผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะคราวหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งพร้อมด้วยรถยนต์และเครื่องมือรูปร่างประหลาดและขนาดใหญ่โตมโหฬาร เข้าไปที่บ้านดงเย็น และก็ลงมือเจาะหนามบาดาล ชาวดงเย็นทั้งตื่นเต้นและขบขัน ที่ตื่นเต้นก็เพราะไม่เคยเห็นการขุดบ่อที่กระทำได้อย่างรวดเร็ว และด้วยความอึกทึกเช่นนั้น ที่ขบขันก็เพราะเห็นว่าการขุดบ่อ ซึ่งคนดงเย็นใช้แรงคนทำมาแต่ก่อนล่อนชะไลนั้น เจ้าหน้าที่จากกรุงเทพ ต้องใช้แรงเครื่องจักร เด็กนมชาวดงเย็นหลายคนดูการขุดบ่อหนามบาดาลครั้งนั้น แล้วก็พูดหลอกกันว่า เฮ้ย อีกสักหน่อย มึงก็จะได้ทำส้มตำด้วยเครื่องจักรหรอก อีกอย่างหนึ่ง ที่ไปถึงบ้านดงเย็นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ก็คือ ถนน แต่ก่อนนี้รถยนต์จะเข้าไปถึงบ้านดงเย็นได้ ก็แต่ในฤดูแล้ง และต้องอาศัยแล่นผ่าท้องนาและตามทางเกวียนเข้าไปเท่านั้น ในฤดูฝน ไม่มีรถชนิดใดเข้าไปถึงบ้านดงเย็นได้การเดินทางเข้าออกต้องกระทำโดยการเดินเท้า และบางแห่งในทุ่งนา ผู้เดินจะต้องลุยน้ำลึกถึงหน้าอกหรือบั้นเอว เป็นระยะทางหลายกิโลเมตร ตั้งแต่ปลายฤดูฝนที่แล้วเป็นต้นมา รถยนต์สำหรับขุดและกลุยคันมหึมา ทาสีเหลืองเคืองตาหลายคัน เริ่มขุด และกลุยทาง เพื่อทำถนนจากทางหลวงสายใหญ่เข้าไปยังบ้านดงเย็น ชั่วเวลาเพียงไม่กี่เดือน ชาวดงเย็นก็มีถนนที่กว้างและเรียบโดยลูกลัง เชื่อมหมู่บ้านของตนเองกับโลกภายนอก ยานพาหนะนานาชนิด แล่นเข้าออกบ้านดงเย็นไม่เว้นแต่ละวัน ทำให้ดงเย็นได้อีกสิ่งหนึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ รถยนต์ประจำทาง คนดงเย็นสังเกตด้วยว่า บรรดาข้าราชการฝ่ายต่างๆและขั้นต่างๆ ทั้งจากจังหวัดของตนเองและต่างจังหวัด จะดูจำเพาะเจาะจงที่จะเข้าไปในบ้านดงเย็นเพื่อทุ่มเทของกำนันให้แก่ชาวดงเย็น ผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะ นำเอาเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ไปแจกราษฎรทั้งหมู่บ้าน ต่อจากนั้นไม่นาน อนามัยจังหวัดและคณะ ก็เข้าไปตรวจโรคชาวดงเย็นทุกคน คนไหนที่ป่วยหรืออนามัยจังหวัดบอกว่าป่วย คนนั้นก็ได้รับแจกยาตำราหลวงฟรี หรือมิฉะนั้นอนามัยจังหวัดและแพทย์พยาบาลในคณะ ก็ฉีดยาให้ฟรี ฝุ่นจากรถยนต์ของอนามัยจังหวัดจางลง เกือบจะยังไม่ทันหมดดี ศึกษาธิการจังหวัดกับคณะก็เข้าไปเยี่ยมโรงเรียนบ้านดงเย็น และแจกสมุดดินสอให้แก่นักเรียนทุกคน คนละหนึ่งชุด คืนเดียวกันนั่นเอง รถยนต์ทหารคันหนึ่งก็นำภาพยนตร์ไปฉายในบริเวณวัดดงเย็น เนื้อเรื่องของภาพยนตร์แสดงถึงวิธีที่คอมมิวนิสต์ปลุกปั่นราษฎรในหมู่บ้านแห่งหนึ่งให้เกลียดชังรัฐบาล แล้วก็ล่อลวงราษฎรที่หลงเชื่อให้ไปเป็นพวก ถืออาวุธอยู่ในบ้าน ภาพยนตร์เรื่องนั้นจบลงโดยชัยชนะของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งไม่จับกุมหรือทำอันตรายผู้หลงผิด ที่รีบเข้าหา และมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ ชาวดงเย็นส่วนมากรู้ดี และอดคิดไม่ได้ ว่าความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายนี้ ขึ้นต้นที่นายกองศิลป์ทั้งสิ้น ถ้านายกองศิลป์ไม่เข้ามาแอบแฝงอยู่ในบ้านดงเย็น ยุยงส่งเสริมให้ชาวดงเย็นเกลียดชังเจ้าหน้าที่บ้านเมือง จนกระทั่งยอมร่วมมือกับนายกองศิลป์ ตั้งขบวนการชาวนากู้ชาติขึ้น จนเจ้าหน้าที่ต้องส่งกำลังมาจับกุมและปราบปราม ถึงขนาดยิงกันตายเป็นศพๆข้าราชการฝ่ายต่างๆก็คงไม่แห่แหนกันนำของกำนันมาหว่านให้ชาวดงเย็น และชาวดงเย็นก็อาจจะไม่ได้เห็นบ่อน้ำบาดาลบ่อแรกในประวัติศาสตร์ ถนนสายแรกในประวัติศาสตร์ หรือรถยนต์ประจำทางคันแรกในประวัติศาสตร์ ชาวดงเย็นไม่ได้รู้สึกผูกพันอย่างไรเป็นพิเศษในตัวนายกองศิลป์ ตั้งแต่มีการจับกุมกันเป็นครั้งแรก นายกองศิลป์สูญหายไปจากบ้านดงเย็น และก็ไม่มีใครรู้สึกอาลัยอาวรณ์นายกองศิลป์ แต่ความเจริญทางวัตถุที่เกิดขึ้นในบ้านดงเย็นอย่างรวดเร็ว และเร่งรัดนั้น ทำให้ชาวดงเย็นต้องยอมรับว่า นายกองศิลป์เป็นคนสำคัญคนหนึ่ง ในขณะที่คนดงเย็นกำลังเฝ้ามองดูความเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้านของตนอยู่นั้น ที่ประชุมเล็กๆแห่งหนึ่งก็กำลังถกเถียงกันถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลงอันเดียวกันนั้น แต่ด้วยทัศนะที่ต่างกันเป็นอย่างยิ่ง ผู้ที่เข้าประชุมมีจำนวนเพียงสี่ แต่ทุกคนมีความสำคัญ หรือมิฉะนั้นก็ตระหนักในความสำคัญของตนอยู่เป็นอันมาก เพราะทุกคนมีองครักษ์ถือปืนยิงเร็วร่วมเดินทางมาด้วยสองคน ขณะที่คนทั้งสี่ นั่งล้อมวงหันหน้าเข้าหากัน และอภิปรายเรื่องความเปลี่ยนแปลงในบ้านดงเย็นอยู่อย่างเคร่งครัดนั้น องครักษ์ทั้งแปดตีวงล้อมอยู่ภายนอก เบื้องหลังที่กำบังธรรมชาติอันแน่นหนาและแข็งแรง ทุกคนได้รับคำสั่งว่า ในทันทีที่มีการล่วงล้ำ ให้ยิงเพื่อสังหาร แล้วกระจายออกจากที่นั่นไปพบกันยังจุดที่นัดหมายล่วงหน้าไว้แล้ว แต่ถ้าถูกหลอมและไม่สามารถจะตีฝ่าออกไปได้ ทุกคนต้องสู้ตาย จะยอมให้ศัตรูจับเป็นไม่ได้เป็นอันขาด เพราะผู้ที่ถูกจับเป็นนั้นมีความรู้เรื่องความลับสุดยอดของขบวนการและพรรค ซึ่งเป็นผู้นำของขบวนการ ประธานของที่ประชุม บอกกับผู้ที่เข้าร่วมประชุมว่า เขาเดินทางมาจากนอกประเทศ และไม่มีผู้ใดข้องใจ ทุกคนได้รับการอบรมให้รู้จักรับฟัง โดยไม่ต้องทราบเหตุผล ประธานอาจจะมาจากกรุงเทพก็ได้ แต่การที่จะขอให้ประธานยืนยันที่มาของตน นอกจากจะไม่จำเป็นแล้ว ยังอาจเป็นการละเมิดการรักษาความลับของพรรค โดยการผิดวินัยโดยตรงด้วย ผู้เป็นประธานกล่าวว่า ผมได้รับมอบหมายให้มาร่วมประชุมกับสหาย เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ในเขตรับผิดชอบของสหาย และเพื่อทำความเข้าใจกับสหายเกี่ยวกับนโยบายของพรรค ที่ว่าด้วยเรื่องนี้ เขาหยุดพูด และมองดูผู้เข้าร่วมประชุมทีละคน เขารู้สึกพอใจที่แลเห็นว่า แต่ละคนมีอาการกระสับกระส่าย ไม่มากก็น้อย เขาเป็นสมาชิกคนสำคัญคนหนึ่งของพรรค ที่ได้รับการฝึกปรือมานาน พอที่จะทราบว่าการประชุมจะได้ผลสมเจตนารมณ์ของเขาและของพรรค ถ้าหากว่าเขาสามารถจะทำให้ผู้อื่นอยู่ในกำมือของเขาได้ตั้งแต่ต้น และวิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือ ทำให้ผู้เข้าร่วมประชุมรู้สึก ว่าตนมีข้อบกพร่อง และกำลังเป็นที่เพ่งเล็งของพรรค การวิจารณ์ของตนเองและวิจารณ์ผู้อื่น ซึ่งเป็นประเพณีที่พรรคคิดประดิษฐ์ขึ้น และสนับสนุนให้สมาชิกปฏิบัตินั้น ก็มีจุดประสงค์เช่นนั้น เสียงของเขาแหลม เสียดแทงหัวใจผู้ฟังว่า ผมเสียใจที่จะแจ้งให้สหายทราบว่า ทางพรรครู้สึกว่าการปฏิบัติการของสหายไม่ได้ผลตามแผนการ โดยเฉพาะในเขตห้า บ้านดงเย็นรวมอยู่ในเขตห้า การปลุกระดมมวลชนที่ทำมาแล้วในอดีตไม่ได้ผล เมื่อฝ่ายศัตรูลงมือจับกุมคุมขังพวกเรานั้น ราษฎรในบ้านดงเย็นร่วมมือกับศัตรูมากกว่าร่วมมือกับพรรค มีอยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ออกจากหมู่บ้านเข้ามาร่วมกับกระบวนการที่เราจัดตั้งขึ้น ยิ่งกว่านั้นศัตรูยังสามารถสังหารสหายเราได้หลายคน สหายเหล่านั้นล้วนแต่เป็นสหายชั้นดี เข้าใจอุดมการณ์ของพรรค เป็นกำลังสำคัญของพรรคทั้งนั้น คนที่นั่งอยู่ทางขวามือของประธานอ้าปากจะพูด แต่ก็อ้าปากค้างเมื่อถูกตวาดว่า ประเดี๋ยวสหายก็จะได้รับอนุญาตให้พูด ขณะนี้โปรดฟังผมก่อน นับตั้งแต่สหายในบ้านดงเย็นหลายคน รวมทั้งสหายคนสำคัญ เช่นสหายบุญ ถูกตำรวจของฝ่ายศัตรูจับกุมไป พวกศัตรูได้ทำการตอบโต้ด้วยการสร้างความเจริญทางวัตถุขึ้นในบ้านดงเย็น มีการขุดบ่อน้ำบาดาล สร้างถนน นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆของศัตรู ยังได้พากันมาที่บ้านดงเย็น แจกของขวัญข้าวของเครื่องใช้ให้แก่ประชาชน พฤติการของศัตรูดังที่ผมกล่าวนี้ สหายคงจะจำได้ว่า ในการประชุมของกรมการเมืองของพรรคสมัยสุดท้าย เราได้พยากรณ์ไว้แล้วว่าจะต้องเกิดขึ้น สหายจำได้ไหมว่า เราได้ตกลงกันว่าจะปฏิบัติการตอบโต้อย่างไร คราวนี้ ประธาน ไม่มีโอกาสจะยับยั้งได้ทัน ชายคนที่นั่งอยู่ทางขวามือโพล่งออกมาเสียก่อน สำเนียงของเขาแปลง แสดงว่าเป็นชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สหายประธาน ผมรู้สึกว่าเขตห้ากำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่เป็นธรรม และเรากำลังมองข้ามข้อเท็จจริงหลายประการไป ทุกคนหันมามองดูเขาเป็นตาเดียว ผู้พูดตระหนักดีว่า ในสายตาของผู้เป็นประธานนั้นมีความกลาดเกลี้ยวฉายอยู่อย่างชัดเจน แต่เขาทำเป็นมองไม่เห็น เขาเริ่มพูดเสียงต่ำๆว่า สหายทุกคนมีความรู้เรื่องลัทธิมาร์กและเลนินพอๆกับผม เดี๋ยวสหายคงระลึกได้ว่า สหายเลนินเคยกล่าวไว้อย่างไรเกี่ยวกับชนชั้นกสิกร จริงอยู่ การปฏิวัติสังคมในประเทศไทยจำเป็นต้องอาศัยกสิกรเป็นผืนฐาน แต่กสิกรในเมืองไทยนั้นแม้จะมีจำนวนมาก แต่ก็เป็นคนโง่และขาดความตื่นตัวในทางการเมือง ไม่สามารถที่จะแลเห็นความขัดแย้งระหว่างชนชั้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของการปฏิวัติ ข้อนี้สหายก็คงจะจำได้ว่า พรรคของเราได้วางนโยบายไว้ว่า งานชิ้นแรกที่เราจะต้องปฏิบัติในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นบ้านดงเย็นหรือที่ไหนๆก็คือ การปลุกระดมมวลชน โดยเฉพาะชนชั้นกสิกรให้แลเห็นความขัดแย้งระหว่างชนชั้น ความชั่วร้ายของระบอบนายทุนและจักรวรรดินิยม และให้ร่วมมือยอมรับเอาพรรคของเราเป็นผู้นำในการปฏิวัติ แต่งานปลุกระดมมวลชนของเรายังไม่ทันจะเป็นรูปสมบูรณ์ เราก็ได้รับคำสั่งให้เริ่มงานสงครามจรยุทธ์ สหายก็ย่อมทราบดีอยู่แล้วว่าการสงครามจรยุทธ์ที่ยาวนานและยืดเยื้อนั้นจำเป็นต้องอาศัยมวลชนที่มีลักษณะปฏิวัติผืนฐาน เดี๋ยวก่อนสหาย ผู้เป็นประธานขัดขึ้นอย่างเหลืออด สหายต้องการเวลาสักเท่าไหร่สำหรับการปลุกระดมมวลชน สหายกองศิลป์ เอ่อ ผมหมายถึง สหายณรงค์ ผู้ที่คุณส่งเข้าไปทำงานปลุกระดมมวลชนอยู่ในบ้านดงเย็นนะ ได้ใช้เวลาอยู่เกือบสิบปีไม่ใช่หรือ ถูกแล้วสหายประธาน เสียงของผู้ถูกถามกล้าว ไม่ยิ่งหย่อนกว่า สหายณรงค์ทำหน้าที่ปลุกระดมมวลชนอยู่ในบ้านดงเย็นเก้าปี แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่างานปลุกระดมมวลชนในบ้านดงเย็นจะได้ผลสมบูรณ์ สหายณรงค์ใช้เวลายังไม่ถึงครึ่งของเวลาที่ท่านประธานเหมาเจ๋อตุงใช้ในการปลุกระดมมวลชนเพื่อการปฏิวัติในประเทศจีนเสียด้วยซ้ำไป คุณจะเอามวลชนในประเทศไทยไปเปรียบเทียบกับมวลชนในประเทศจีนไม่ได้หรอก เสียงของผู้เป็นประธานแสดงความเย้ยหยัน แต่แล้วเขาก็กั้นหายใจ เมื่อได้ยินอีกฝ่ายสนองว่า และในทำนองเดียวกัน ทัศนะที่เป็นของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีน ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทัศนะที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็ต้องยอมรับนับถือเสมอไป คุณหมายความว่ายังไง ผู้เป็นประธานแทบจะพูดไม่ออก ผมเชื่อว่าสหายประธานคงเข้าใจผมดี ว่าผมหมายความว่ายังไง สงครามจรยุทธ์ในประเทศไทยเปิดฉากขึ้น ไม่ใช่ความเห็นชอบของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย แต่เพราะพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนเห็นว่าเหมาะ สหายก็จำได้ไม่ใช่หรือว่าสหายเฉินอี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศจีน พยากรณ์ว่า จะเกิดสงครามจรยุทธ์ในประเทศไทย ก่อนที่เราจะได้รับคำสั่งให้เริ่มสงครามจรยุทธ์เสียด้วยซ้ำไป อย่างนี้ไม่แสดงออกหรือว่าพรรคของเรายอมรับทัศนะของพรรคคอมมิวนิสต์จีน หยุด คราวนี้ประธานในที่ประชุมไม่ยอมสงวนท่าทีต่อไปอีก ผมจะยอมให้คุณแสดงทัศนะ แบบแตกพรรคแยกพวกต่อไปอีกไม่ได้ สหายก็ทราบอยู่แล้วว่าพรรคของเราวางนโยบายไว้ว่า จะร่วมมือกับค่ายสังคมนิยมทั่วโลก สหายประธาน หนึ่งในอีกสองคนที่นั่งฟังอยู่ตั้งแต่ต้น พูดขึ้นบ้าง เสียงของเขานุ่มนวลกลมกล่อม และไม่มีสำเนียงแปลงของชาวตะวันออกเฉียงเหนือ ผมรู้สึกว่าที่สหายสันติกล่าวมาทั้งหมดนั้น แม้จะเป็นการกล่าวโดยมีอารมณ์เจือปนอยู่ แต่ก็มีเหตุผลที่เราควรจะรับฟัง และถ้าสามารถจะทำได้ก็ควรจะให้ระดับสูงได้ทราบด้วยเพื่อประกอบดุลยพินิจ ผมเองก็รู้สึกเช่นเดียวกับสหายสันติ ว่าถึงแม้เราจะได้ใช้เวลามาถึงสิบปีในการปลุกระดมมวลชน แต่กสิกรไทยไม่แต่เฉพาะในเขตห้า แม้แต่ในเขตสิบ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของผมก็ยังไม่ตื่นตัวเต็มที่ พอที่จะอาศัยเป็นพื้นฐานของสงครามจรยุทธ์หรือการปฏิวัติได้ จริงอยู่เราทำงานได้ผลอยู่บ้าง ในการพยายามแยกมวลชนออกจากรัฐบาล ปฏิกิริยาและเจ้าหน้าที่ของมัน ในเขตรับผิดชอบของผมนั้น อาจกล่าวได้ว่า ประชาชนส่วนมากมีความไม่พอใจในวิธีปฏิบัติ และการวางตัวของเจ้าหน้าที่ราชการ แต่ความไม่พอใจนั้นก็ยังไม่รุนแรงพอที่จะทำให้ประชาชนเหล่านั้นยินยอมจับอาวุธเข้าโค่นล้มรัฐบาลได้ หลายยิ่งกว่านั้นฝ่ายศัตรู ยังตระหนักในจุดอ่อนของตนเอง และพยายามแก้ไขอยู่ตลอดเวลา การพัฒนาท้องถิ่นที่ฝ่ายศัตรูกำลังเร่งรัดปฏิบัติอยู่ในขณะนี้ ถึงแม้เราจะพยายามโฆษณาว่าเป็นไปด้วยความริเริ่มของเรา แต่ประชาชนก็เห็นอยู่ว่า เจ้าหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลเป็นผู้นำมาสู่ท้องถิ่น นอกจากนี้เรายังต้องยอมรับด้วย ว่าการปรับปรุงแก้ไขทางด้านตัวบุคคล ที่ฝ่ายศัตรูกำลังทำอยู่ ทำให้เกิดการปฏิบัติงานปลุกระดมมวลชนของเรา กระทบกระเทือนมาก ข้อนี้เป็นความจริง ผู้ใช้นามแฝงว่าสันติ ซึ่งขณะนี้บรรเทาความเล่าหลอนลงสนับสนุน อย่างที่บ้านดงเย็นเป็นต้น นายอำเภอคนใหม่ที่เพิ่งได้รับแต่งตั้งมาเป็นคนล่าสุดเป็นคนที่น่ากลัวคนหนึ่ง เขาเป็นคนเห็นอกเห็นใจราษฎร และไม่มีลักษณะเจ้าขุนมูลนายอย่างนายอำเภอคนเก่า ราษฎรทุกคนที่ไปหาเขา ไม่ว่าจะเป็นเวลาใดหรือที่ไหน ได้รับการต้อนรับอย่างเพื่อน ยิ่งกว่านั้น ปลัดอำเภอ เสมียนพนักงานที่ปฏิบัติกับประชาชนอย่างเย็นชาหรือแข็งกระด้าง หรือรังแกประชาชน ยังถูกลงโทษหรือย้ายไปอยู่ที่อื่นอีกด้วย การปลุกระดมมวลชนของเราในบ้านดงเย็น คงไม่ได้ผลเลย ถ้ามีคนอย่างนายอำเภออยู่ ในเขตของผมก็เหมือนกัน คนที่ไม่ได้พูดเลยตั้งแต่ต้น มีโอกาสพูดเป็นครั้งแรก ผู้ว่าราชการจังหวัด ใช้วิธีที่เราคาดไม่ถึง คือเข้าคลุกคลีกับประชาชน ฟังเสียงประชาชน ข้าราชการในจังหวัดคนไหนที่ข่มเหงรังแกประชาชน ถ้าไม่ถูกไล่ก็ถูกลงโทษอย่างหนัก วิธีนี้น่ากลัวเสียยิ่งกว่าพัฒนาการเสียอีก แม้แต่มวลชนที่เราปลุกระดมไว้แล้วก็เริ่มแคลงใจ และระแวงว่าการศึกษาอบรมที่พรรคของเราได้ดำเนินการไปแล้วจะไม่เป็นความจริง หรือเป็นเรื่องที่เรากุขึ้นทั้งหมด ทั้งสามคนผลัดกันพรรณนาถึงการตอบโต้ ที่ฝ่ายรัฐบาลกำลังทำอยู่ในเขตรับผิดชอบของตน ตลอดจนอุปสรรคที่เนื่องมาจากการตอบโต้นั้น เวลาล่วงเลยไปอีกเกือบสองชั่วโมง เมื่อเห็นว่าทุกคนสิ้นข้อความที่จะกล่าวแล้ว ผู้เป็นประธานจึงสรุป หรือพิพากษาว่า ผมขอขอบคุณสหายทุกคนที่ได้ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ในเขตรับผิดชอบของสหาย และผมขอแจ้งให้ทราบด้วยว่า ก่อนที่ผมจะเดินทางมาพบสหายนั้น กลุ่มการเมืองได้ศึกษาและวิจัยปัญหาที่เกิดขึ้นในเขตรับผิดชอบของสหาย และเสนอต่อคณะกรรมการกลาง คณะกรรมการกลางได้พิจารณาแล้วเห็นจริงดังที่สหายได้กล่าวเมื่อกี้ ขณะนี้ฝ่ายศัตรู ได้ตระหนักถึงอันตรายที่พวกมันกำลังเผชิญ และจะต้องเผชิญอยู่ และได้พยายามต่อสู้ป้องกัน บางแห่งก็เป็นผลสำเร็จ ทำให้งานปลุกระดมมวลชนของเราต้องชะงักงันไป ดังที่สหายทราบอยู่แล้ว แต่การต่อสู้ของศัตรูนั้นเป็นการดิ้นรนของคนที่กำลังจะขาดใจ สหายก็ทราบอยู่แล้วว่าตามลัทธิมาร์กและเลนิน ซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นสัจธรรมที่ยังไม่มีผู้ใดคัดค้านได้นั้น มวลชนที่ถูกกดขี่ จะต้องลุกขึ้นปฏิวัติ และเป็นฝ่ายชนะรัฐบาลซึ่งเป็นตัวแทนของจักรวรรดินิยม นายทุนและศักดินานิยมจะต้องเป็นฝ่ายปราชัย ไม่ว่ามันจะต่อสู้โดยแข็งแรงเพียงใดก็ตาม ชัยชนะจะต้องตกเป็นของพวกเราเสมอ โดยอาศัยหลักอันเป็นวิทยาศาสตร์ดังกล่าว พรรคของเราจึงได้มีคำสั่งให้สหายดำเนินการปลุกระดมมวลชนต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง และเพื่อเป็นการเร่งรัดให้มวลชนได้ตื่นตัวเร็วขึ้น และหันมาสนับสนุนพรรคของเราโดยเด็ดขาด ไม่มีการลังเลใจ จึงให้สหายเริ่มใช้วิธี ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ผลในการต่อสู้ของสหายชาวเวียดนาม ในการพยายามรวมเวียดนามเข้าเป็นประเทศเดียว ศัตรูของประชาชน ศัตรูของพรรค จะต้องได้รับการจัดการอย่างรุนแรงและเด็ดขาด ผู้ใดที่เป็นอุปสรรคต่อการปลุกระดมมวลชน ไม่ว่ามันจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ ครูกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือแม้แต่ราษฎร ผู้นั้นจะต้องถูกกำจัดอย่างเฉียบขาด ไม่มีการยกเว้น ไม่ว่ากรณีใดๆ แต่สหายประธาน ใครคนหนึ่งพยายามขัดจังหวะ ไม่มีแต่ ประธานกระแทกเสียง นี่เป็นมติของกรรมการกลางที่สหายเป็นผู้มอบความไว้วางใจเลือกตั้งขึ้นมา ขอให้สหายแสดงความไว้วางใจต่อไป ด้วยการปฏิบัติตามมตินั้น ถ้าหากสหายคนใดเห็นว่า มตินี้ไม่ชอบด้วยประการใด สหายก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอเป็นญัตติและแปลญัตติได้ในการประชุมใหญ่ แต่สหายประธานครับ ถ้าหากว่าเราลงมือฆ่าทุกคนที่เป็นอุปสรรค หรือไม่ยอมร่วมมือกับเรา ศัตรูก็จะส่งกำลังทหารตำรวจจำนวนมากเข้ามาปราบปราม ผู้เป็นประธาน สบตาผู้ทักท้วงอย่างเย็นชา เสียงของเขามีแววเยาะเย้ยอยู่คำลบหนึ่ง เมื่อเขาตอบว่า ข้อนั้นคณะกรรมการกลางตระหนักดีอยู่แล้ว จบตอนที่เก้าแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ